ครับมื้อนี้ก็พบกันอีกแล้วครับกับผู้เฒ่าขาเลาะ มาวัดสว่างอารมณ์ครับ มา ตามหาความ ครับ คำซาคำลือของเพิ่น คำซาคำลือนั้นก็คือ การให้โชคให้ลาภของตาทองนิ้วลาย ผมก็ได้ยินมาว่าตาทองนิ้วลายให้โชคให้ลาภใกล้วันหวยออกก็สิมี ญาติโยมเนี่ยมาขอหวย มาฮอดก็ จัดการรีวิวเลยครับลงรถมาตอนบ่ายๆบ่าย 2บ่าย 3แล้วครับมาฮอดนี่ครับ ประตูทางเข้าลานจอดรถก็เบิ่งแล้วรถก็บ่หลายปานใดครับมื้อนี้ ก็เลย รีวิวด้านนอกครับ พอให้ได้ ไอ้น้องเฮาได้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับมาสถานที่จอดรถเพิ่นนี่ กว้างขวางมากครับ เอาครับตามผมเข้ามาครับสิพาเข้าไปเบิ่งตาทองนิ้วลายอยู่ไสครับ ไอ้น้องเฮาก็บ่เคยเห็นอาจสิได้ ฟังข่าว ว่าตาทองนิ้วลายให้โชคให้ลาภมีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมา ขอ อยู่วัดนี้ ผมเองก็ได้แต่ข้าวเนาะ ผ่านเข้ามาก็สิเห็นคอกงัวคอกควายครับอันนี้เพิ่งก็ไถ่ชีวิตมาครับ งัวควายนี่มีคนไถ่ชีวิตมาแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้อยู่นี่ให้ ญาติโยมที่มาทำบุญทำทานนี่ก็สิซื้อเฟื่องซื้อหญ้า มาบริจาคให้ทางวัดดูแลเนี่ยครับควายเผือกตัวบักใหญ่ครับ ควายก็แพงได้ครับคู่มือนี่ตัวละหลายหมื่นหลายแสน เพิ่งก็ไถ่ชีวิตมา ครับเบื้องบรรยากาศโดยรวมแล้วครับทาง บริเวณวัดนี่ครับก็ร่มรื่นดีครับ ร่มรื่นดี ก็มีแม่ค้าแม่ขายคนขายสิ่งขายของ มีขายหวยขายหยังเพิ่นว่าใกล้วันหวยออกนี่แห้งหลายครับแม่ค้ามาขายหวย ก็ โดย บรรยากาศที่ร่มรื่นครับคนก็สิมานั่งพักเซาแห้ง มาขายของแน่มา หาโชคหาลาภแน่ครับแล้วมาเอาเครื่องรางของขลังนำครับเพราะว่าอยู่นี้ วัดนี้ครับก็มี เกจิอาจารย์คือ หลวงปู่พระคุ้มแดงนั่นนะครับหลวงปู่เพิ่น พระคุ้มสีแดงครับ ผมเองก็เห็นเพิ่นแวบๆครับผ่านเข้ามา ก็บ่ได้เข้าไปกราบเพิ่นหรอกครับเห็นเพิ่นมีกิจมีญาติโยมคนอื่นอยู่ ก็ส่องเข้าน้ำป่าน้ำพงนี่ก็เห็นนกฮูบใหญ่เนาะครับเนาะ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศ ให้ญาติโยมเข้าวัดพาลูกพาหลานมาก็เห็น ของแปลกๆใหม่ๆครับก็สิ อยากมาเที่ยวมาเบิ่ง ครับ ทั้งเบิดทั้งมวลครับก็สิมี หลักๆก็คือ พระพุทธรูปครับพระพุทธรูปนี่ก็มีหลายครับอยู่ข้างในนี่ บางคนเพิ่นก็ มาแล้วมาขอโชคขอลาภกับบนนั้นบนนี้บนจุดประทัดกัน มาจุดนี่ครับ ตรงนี้คือบ่อนจุดประทัดครับกองมหึมาใหญ่โตมโหฬารครับ คนก็มาจุดคู่มือคู่มือครับอยู่นี่หั่น ผมไม่ได้ไปจุดน้ำมูกหรอกครับเพราะว่าได้ยินเสียงแล้วผมก็แซบแก้วหูแล้วครับ ตรงไปนี้ก็สิมีคลองน้ำครับ ให้อาหารปลาปล่อยปลามีเรือโบราณลำหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ ครับผมก็ไม่ได้เข้าไปครับมันหกวัดหนึ่งก็ ส่องให้ไอ้น้องเขาได้เห็นน้ำกันพ่อเป็น ครับแนวทางครับเพิ่นก็ เฮ็ดประดับไว้ให้ ครับ ญาติโยมที่มาได้รีวิว ครับเซลฟี่ตัวเอง ผมก็กลับมาที่ศาลาครับศาลาที่มีพระพุทธรูป หลายๆเพิ่นว่า นี่แหละตาทองนิ้วลายอยู่นี้เพิ่นว่าหั่น ผมก็เลยกลับมาก็ ส่องไป ตามโดมที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่แหละครับพระพุทธรูปนี่หลายคักอีดีครับ ถ้าสิกราบทุกรูปทุกองค์นี้เบิดมือก็บ่ครบครับอยู่นี่ ครับหลายหลีพระพุทธรูป จักมันหลวงพ่อใดต่อหลวงพ่อใดครับ เกจิอาจารย์ดังๆทั้งนั้นเลยเพิ่นเอามา รวบรวมไว้นี้ครับก็สิมี ญาติโยมมาครับมากราบมาไหว้ ครับ ผมเองก็ ยกมือใส่เกาใส่หัวไปนี่แหละครับ ตรงใดไหว้ก็ไหว้อยู่ครับไหว้เป็นบางจุดบางองค์ไปบางรูปนี่ครับ หลวงพ่อ พระคุ้มแดงเพิ่นผ่านหน้ากองไปแวบหนึ่งครับ นี่แหละครับ วัดเพิ่น มีแต่เกจิอาจารย์เนาะครับเนาะเต็มเลย ครับสิพาขึ้นไปข้างบนครับ ไป ส่องหาตาท่องนิ้วลายครับ เนี่ยครับเคาะระฆังขึ้นไปครับให้ตาท่องนิ้วลายหูจักว่าผู้เฒ่าขาเลาะมา ครับ เพิ่นสิได้เตรียมตัว ครับผู้เฒ่าขาเลาะ สงสัยว่าตาท่องนิ้วลายนี่เป็นไผครับ ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วครับก็สิมีญาติโยมมีลูกเล็กเด็กน้อยครับมาพ่อแม่พามาเข้าวัดเข้าว่า มากราบมาไหว้ มาปิดทองครับเบิ่งพระให้เบิ่งเอาครับ พระนี่หลายอีหลีครับเกจิอาจารย์ครับ เต็มเบิดเลยครับ ปิดทองเลื่อมคับคาบครับเนี่ยครับ ผมก็ย่างตั้งแต่หน้าประตูครับจนสุดข้างในครับย่างเข้าไป ตั้งแต่หน้าประตูสุดข้างใน มีแต่พระพุทธรูปครับนี่ครับคนที่อยู่ซ้ายมือเป็นหุ่นปั้นเนี่ยครับ แม่นตาทองหรือบ่แม่นผมก็บ่รู้ครับอันนี้หั่น บ่มีผู้บอกครับ ผมก็ย่างเข้าไปข้างในอีกครับสงสัยว่าสิมีอีกบ่ข้างใน ครับเนี่ยครับมานี่ก็มีหุ่นปั้นอีกสองคนครับนั่งอยู่นี่ ผมก็บ่รู้จักกันกับเพิ่นเนาะครับเนาะผมก็ย่างกายเข้าไปอีกครับสิมีไผอีก ครับเข้ามาถึงข้างในก็เห็นแต่พระพุทธรูปครับ กับหุ่นปั้นเกจิอาจารย์ครับ เต็มอยู่ในห้องนี่ครับ นี่แต่หุ่นปั้น ครับ ก็มีคนมาขอพรมากราบไหว้ ครับ อาจสิมาบะมาบนอีหยังก็บ่รู้ล่ะครับก็ตามแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะครับเนาะ อันนี้บ่ว่ากันครับ ผู้ใดเชื่อแนวใดก็ เฮ็ดไปจั่งซั้นครับ มาเป็นครอบครัวมาเป็นกลุ่มเป็นคณะ เพิ่นก็ คือกันกับผมนี่แหละครับก็เดินไปเรื่อยๆปิดทองอิหยังไปเรื่อยๆให้สังเกตเบิ่งทางซ้ายมือผมเด้อครับเด้อนี่สิมี ผู้ชายชุดดำครับหุ่นปั้นตัวนี้ครับนี่ครับ อันนี้อีก หุ่นหนึ่งครับที่ผมสงสัยว่า สิเป็นตาทองครับตาทองนิ้วลาย นิ้วลายนี่ก็ฉายาของเพิ่นคือเป็นชื่อ หมู่บ้านหรือตำบลนี่แหละครับ บ่แม่นชื่อคนเด้ครับ ตาทองทองนี่ถือว่าดีครับตาเงินตาทองนี่แหละครับดำๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นตาทอง คนที่อยู่ซ้ายมือตอนผมย่างเข้ามาคิดว่าตาเงิน ครับเพราะว่า สีเสื้อบ่คือกันเนาะครับเนาะ ตามที่เล่าลือกันมาครับก็ว่าตาทองเนี่ยครับมี วิญญาณที่ยังบ่ไปเกิดนะครับสิงอยู่ใน หุ่นปั้นของตาทองนี่ครับให้โชคให้ลาภคนเนาะครับเนาะ ผู้ไปถึกชะตากันเพิ่นก็สิให้โชคให้ลาภว่าซั่น สำหรับผมบ่ได้ขอครับถ้าเพิ่นสิให้ก็ให้เพิ่นตามมาให้พี่ล่ะครับ ผมบ่ได้ขอผมไปแบบบ่ได้ขอเพราะว่าบ่ฮู้จักกันกับเพิ่นครับจักผู้ใดเป็นตาท่องครับ ฮู้จักแต่พระพุทธรูปนี่แหละครับก็จักสิไหว้องค์ใดหลายคัก ย่างออกมาก็เลาะเบิ่งทั่ววัดนี่แหละครับผมก็ได้นี่ลอดเต้าเข้าไปนี้ก็มีแต่พระครับเต็มอยู่ข้างในนี่ครับ นี่ครับให้เบิ่งน้ำกัน พระหลายอีหลีครับจักสิไหว้พระใดเป็นพระใดจักสิขออย่างแน่ครับหลายคักโพด ผมก็เอา ตัดสินใจรีวิวให้เบิ่งอย่างเดียวครับ เพราะว่าไอ้น้องเฮาได้เบิ่งแล้วอาจสิ อยากมากราบมาไหว้อยากมาขอ นั้นขอนี้ก็มาได้ครับวัดนี่เพิ่นเปิดคู่มือ เปิดคู่มือครับวัดนี่ มาตอนใดก็ได้มาตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนค่ำ มาได้คู่มือครับตามที่ผมได้ยินญาติโยมเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ สำหรับแม่ค้าแม่ขายเนี่ยบ่ต้องห่วงครับใกล้วันหวยออกนี่โอ้ย ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งผู้มานั่งประจำครับเต็ม แม่ค้าแม่ขายพ่อปัน กับอยู่ตลาดครับอยู่นี่ครับ ก็นี่แหละครับคนเฮาก็ มี วิธีหา อยากหากินแนวใดก็ไปครับ สำหรับวัดก็อยากให้ญาติโยมเข้ามาเนาะครับเนาะมาก็สิได้ ค่อยคัดค่อยเกลาให้เป็นคนดี วัดทุกวัดล่ะครับมีเจตนาดีอยากให้ญาติโยมนี่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบครับ บ่ว่าวัดไทยวัดจีนอันนี้เป็นมุมของ คนจีนเพิ่นครับผมก็มาส่องๆให้เบิ่งครับ ผู้มีเชื้อจีนก็อยากมาไหว้มา ขอพรแนวใดก็มาได้ครับอยู่วัดนี้ครับเป็นศาลาของ คนจีนเพิ่นครับ ผมก็ส่องให้เบิ่ง ครับ ต่อจากนั้นก็เดินออกมาทางเก้าครับ ทางลานจอดรถก็สิ วนไปเบิ่ง นั้นเบิ่งนี้เรื่อยๆนั่นล่ะครับให้ไอ้น้องเขาได้เห็นน้ำกัน ครับว่ามีอหย่างแน่ ครับ เพราะว่าถ้าสิเว้าถึงเครื่องรางของขลังเนาะครับเนาะวัด ของเพิ่นนี่ครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มี คนล้ำคนลือครับบ่ว่าสิเป็นพวกตะกรุดบ่ว่าสิเป็น ทั้ง หยังล่ะครับ เมตตามหาเสน่ห์อีหยังพวกนี้ก็มีคนซาคนลือมาบูชาเอาไปไว้ติดตัวก็ค้าขายดี เพิ่นว่าครับ เอาติดตัวไปหันมานี่ครับ บางคนบางท่านก็ย้านการเดินทาง การเดินทางคู่มื้อนี้ครับ ก็ไปทางรถเนาะครับเนาะ ในถนนนี่ก็มีวิญญาณครับ ที่ยังบ่ไปเกิด วิญญาณที่ยังเร่ร่อนอยู่ก็หลาย เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นครับ ถ้ามีวัตถุมงคลติดไปนำ ก็สิบ่มีสิ่งชั่วร้ายเกิดขึ้นกับการเดินทางของเฮา อีหยังจั่งซี้ล่ะครับ คร่าวๆ เนาะ ผมก็สิเว้าไปหลายก็บางคนเพิ่นก็บ่เชื่อ สำหรับผู้ที่เชื่อก็มาหาเบิ่งเอาครับ บูชาเอา วัดนี้เพิ่นก็มีให้บูชาครับ นี่แหละครับ ตามที่กล่าวมาเนาะครับเนาะ มีพระพุทธรูปหลาย หลายอีหลีครับ วัดนี้ครับ วัตถุมงคลครับ สิ่งที่ให้สักการะบูชาครับ สิ่งที่ให้เฮาครับ มาขัดเกลาจิตใจก็เยอะแยะครับ เอา มื้อนี้ก็สวัสดีขอบคุณสู่คู่สู่คน ตรงลานจอดรถนี่แหละเนาะครับเนาะ วนมาหารถคือเก่าครับ สวัสดีครับ